ไหนแหละ ถ้ามีตังก็สุขสบายค่ะ บ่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 น้องบัว อย่าอย่าว่าเถาะอยู่เมืองนอกแม่นมีเงินปานใดก็บ่สุขสบายเท่าเมืองไทยเรา เพราะว่าหยังติ อยู่นี่น่ะเว้าง่ายๆว่าทุกคนต้องเป็นขี้ข้าตัวเอง อยู่เมืองนอกอะมึงมีเงินให้ตายก็ถึงได้บอกว่าได้บ่ได้บ่บ่ได้บ่ได้งึดเด้อเว้าซื่อๆโลดอยู่เมืองนอกผู้ใดบอกว่ามึงมีเงินมีเงิน ตุ้ยถ่มน้ำลายใส่โลดกูถามแหน่มึงมีเงินน่ะมึง มึงเติมน้ำมัน เต็มถังเท่าใดเออ มึงเติมได้เท่าใดกูก็เติมได้เท่านั้นคือกันอยู่เมืองนอกเนี่ยเว้าซื่อๆโลดเออ แต่ถ้าแต่มันผิดกันไง คือจั่งทุกมื้อนี่เอาจั่งคือจั่งมื้อนี่พี่แฮ่งแฮ่งตื่นขึ้นมาจั่งซี้ปกติเอาถามถามแหน่คันอยู่เมืองไทย สมมุติว่าผู้ใดแฮ่งเหล้านี่เอาสิมานั่งเฮ็ดกับข้าวกินเองอยู่บ่ถามแหน่บ่มีดอกบ่มีบ่มีพูดแล้วย่างแท้แลแท้แลพู้นล่ะไปไปร้านข้าวต้ม ไปร้านก๋วยเตี๋ยว เออ หาซดอิหยังร้อนร้อนคือสิปิคือสิมีแรงน่ะแบบพู้นแหล้ว เออ อยู่นี่น่ะเอ้า มึง มึงสิแฮ่งส่ำใดก็ช่าง มึงหิวมึงก็ต้องมาสั่นโดดๆๆๆๆๆๆเฮ็ด เฮ็ดกาแฟกินเองเฮ็ดกับข้าวกินเอง เสื้อผ้าซักมามึงไปหมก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 อยู่มึงก็บ่มีใส่คันมึงบ่ซักเฮ็ดเองอานี่ไงถึงได้บอกว่า ถ้ามีถ้าอันนี้พี่เถียงเลยน้องบัวจริง ๆ ที่น้องบัวบอกว่าถ้ามีเงินอยู่อยู่ที่ไหนก็สสเอ่อก็ก็สบายหมดบ่จริงเด้อน้องบัว หลังบ้านมาจ่มให้พี่ฟังเฮ็ดหยังโอ๊ยเอื้อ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 ยข้อยเมื่อยหลายเอื้อยอื้อมีแต่เทวดาอยู่เรือนน่ะเอื้อยเบิ่งแหน่ครัวน่ะผู้นั้นเข้าผู้นี้เข้าเอื้อยรกอึ้งตึงอยู่ข้อยได้เก็บ เออคันอยู่เมืองไทยน่ะคันมีเงินระดับนั้นน่ะคือมีเงินระดับคือน้องบัวนี่ถามแหน่จ้างคนใช้แล้วน้องบัว เออ เสื้อผ้าก็เอ้ยซักพู้นหิ้วกะต่าไปหม้องซักรีดพู้นน่ะ เอาอันนี้เรื่องจริงคุณยาย อันนี้เรื่องจริง อยู่เมืองนอกนี่ มึงมีเงินปานใดก็ช่าง มึงอย่ามาคุยใส่กูถุยน้ำลายถุยใส่เลยอีหลี อันนี้จริง ๆ คุณยายเจอาหนูอยู่หนูรู้ หนูอยู่มาจะสามสิบปีแล้วคุณยายเจอาใช่อยู่ว่า คนที่เขารวย เขาดีกว่าเราตรงที่ว่าเขาเขาเขาเราอาจจะไม่มีบ้านหลังใหญ่โตเหมือนเขาเออ เราอาจจะไม่มีเรือเหมือนเขาเออ แต่ชีวิตไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ที่นี่บอกซะยังไงว่าอ้าวสมมุติว่าเขาอาจสิเขาอาจสิได้ไปเที่ยวปีละสามเที่ยเนาะเขาอาจสิได้ไปเที่ยวปีละเที่ยแต่แต่กูก็ได้ไปเที่ยวไหมล่ะเอออ้าวมึงได้ไปเห็นประเทศนั้นเอ้ยเดี๋ยวกูเก็บเงินไปมั่งจั่งซี้เฮาเฮาเฮ็ดได้ไง แต่ว่าอยู่เมืองไทยน่ะ ถ้าบ่มีเงินน่ะเฮ้ย เขาเว้ากันแตกบึ้มๆคนรวยเว้าปีนี้ฉันจะไปเที่ยวอ่าอเมริกา อืม เฮ้ยกูมาสร้างเถอะเนาะมาคุยตายเนาะ กูคือยายกูมีเด้อมึงพุ่นล่ะเพิ่นสิเว้าไปจังซั่นล่ะบัดทีนี้ ยายกูมีเด้อมึงยายกูมียายกูมีพุ่นแหล้วเออ มันเฮ็ดคือเขาบ่ได้ แต่อยู่เมืองนอกอะคันเฮาค้นหาค้นค้นคว้าหานี่ มันได้ไง มันได้จ้ะนี่ไงคือความแตกต่างที่บอกว่าคือ บะคือคือคือบางคนที่บางคนบอกว่า โอ้อยู่เมืองนอกอะพากันจ่มกันน่ะอยู่เมืองนอกนี่ลำบากลำบากอีหลี ทุกอย่างต้องทำเองหมด ไม่ว่าจะเป็นซักเสื้อผ้ารีดผ้าดูดฟอกดูดฝุ่นเออ ทุกอย่างกับข้าวกับน้ำอิหยังต้องเฮ็ดกินหมดเจ้าบ่เฮ็ดเจ้าก็บ่ได้กิน จ้ะ เจ้าเจ้าสิมากินแต่ขนมปังติเจ้าอยากเจ้าเคยเฮาชีวิตเฮาบ่แม่นเฮามาเกิดมาจากนี่แต่น้อยแม่นบ่ล่ะเฮามาจากเมืองไทยเฮาชินกับอาหารไทยแม่นบ่ล่ะ บ่เห็นติจั่งน้องบัวนี่เอาบัดยามเลาเข้าครัวตอนแลงเนาะเออ ขนาดลูกเต้าเลา เลาเป็นตาสำบายคือหยังนี่ตั่วลูกเต้าเลาเข้าครัวเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ให้กิน โอ๊ย เลายังไปเฮ็ดอันกับข้าวแข่งเสียงลูกเลาอยู่พู้นน่ะ ญ้อนหยังน่ะเพราะหยังเห็นบ่ซั้นน่ะ ไปเฮ็ดเสียงกันอยู่กับลูกนั่นว่ายามนั้นก็ไปจ่มให้ลูกโอ๊ยกูซังแท้เนาะซั้นดอกอันมากวนมากวนกูบัดยามกูเข้าครัวนี่มากวนแท้ๆพู้นแหล้ว <laughs> เพิ่นจ่มให้ลูกน่ะ แทนที่เพิ่นสิเพิ่นสิสำบายเนาะมีลูกเฮ็ดให้กินเนาะโอ๊ยสปาเกตตีจั่งซั้นจั่งซี้แนวนั้นแนวนี้บ่เห็นบ่ บ่กินคือเก่ามาเฮ็ดกับข้าวไทยกินคือเก่าคุณยายเจอาเห็นบ่ เว้าถึงความความลำบากมันลำบากคุณยายเจอาแต่อยู่เมืองไทยเฮานี่ อ้าว คือจั่งหนูนี่หนูเว้าซื่อๆคุณยายเจอาถ้าแม่นหนูอยู่เมืองไทยเด้อ หนูสิบ่เข้าครัวเลยเพราะหยังหนูเป็นคนขี้คร้านเฮ็ดกับข้าว หนูเป็นคนขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวอีหลีในชีวิตในชีวิต